ครับก็สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าเช้านะครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูจานโอทำทางขึ้นบ่อนะครับว่า จะใช้ได้นานถึงครึ่งวันหรือเปล่า เพราะทางตรงนี้มันน่วมมากเลยครับ ครับขนาดแต่รถไถยังดันจะไม่ไปครับ ไม่มีไม้กันสั่นกับเขาหรอกครับมันสั่นๆนิดหน่อยก็คงจะไม่เป็นอะไรหรอกนะครับ ไม่ต้องมาอ้อนพวกมึงเนี่ย เนี่ยครับ ทางมันพังเพราะว่ารถ รถเขาเรียกรถอะไรแบบ รอบมันเร็วอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันมาขึ้นตรงนี้แล้วมันตะกุยไหม ถ้าคันอื่นไป ไอ้รอบช้าๆไม่เป็นหลุมนะครับ ถ้ารอบเร็วมาอย่างกับช่วงยาวเมื่อวานมีช่วงยาวมานะครับ นู่นจากนู่นมานะใส่เกียร์สามมามั้งครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาใส่เกียร์อะไรนะครับแต่ว่าล้อเขาแบบเหมือนฟรีตลอดเวลา เนี่ยตรงเนี้ยพังบ่อยมากครับเอ้ย ดินเหนียวครับ ก็ตรงนี้มันจะเป็นช่วงบิดพอดีครับ ช่วงบิดแล้วก็ตะกุยครับ <coughs> มันมาหนืดไอ้ตรงเราหักเลี้ยวพอดีอ่ะ จานโอบอกเดี๋ยวจัดให้ ครึ่งวันพัง จะถึงครึ่งวันไหมหรอครับ วันนี้ก็เกือบเสร็จนะครับสระ แล้วก็ดึง slope อย่างเดียวแล้วครับทีนี้ เราก็ยังไม่ได้ทำงานกันนะครับ ยังไม่ได้เริ่มวิ่งงานวิ่งดินหรอก เพราะว่า น้ำมัน โบมี่ครับ เมื่อวานรถเยอะได้เที่ยวน้อยครับได้คนละสิบกว่าเที่ยวเองครับ ฐานนี่มันงอขึ้นนะครับเห็นไหม มันงอขึ้นสูงมากอะ ถ้าถ้ามันแบบบิดลงอีกนิดนึงเนี่ย จะจะจะดันสบายมากครับอันนี้มันดันแล้วมันต้านนะ เหมือนว่ามันจะงัดขึ้นอย่างเดียวอะ เราวางใบมีดเสมอแล้วมันก็ยังจะแบบงัดขึ้นอะแบบพลิกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ถ้ามันแบบได้เอางงมลงมาหน่อยอย่างเงี้ย จะดันสบายมากเลยครับ นะครับตรงนี้ตอนแรกนี่โคตรเรียบเลยครับทางตรงนี้ พูดแต่ว่าผมขึ้นเกียร์สองนี่แบบไม่ต้องเหยียบคันเร่งครับ เจ้ายักษ์นะแต่คันอื่นไม่รู้ ถ้าทางเรียบๆแค่นี้เกียร์สองแบบไม่เหยียบคันเร่งก็ขึ้นได้ครับ ถอยถอยถอยรถไถเลยไป ทางบนรถไถเหยียบขี้แตกหรอก นี่ครับ อีดำ เมื่อวานนี่มีรถ มาซื้อดินนี่สองทีมงานนะครับ ทีมงานสทนกกับทีมงานไร้สังกัดครับเขามาซื้อเอาไปเทที่ของเขาครับ หรือว่าเขารับงาน ไว้แต่ว่าเขามาซื้อดินเราเงี้ย แล้วเราก็จอดรอ เขาก็วิ่งไปเทไกลอยู่นะครับแต่ว่าเขาวิ่งทางเรียบทางแบบลาดยางเนาะเราวิ่งคอนกรีตเนาะวิ่งเร็วไม่ได้ครับ นี่หลุมนี่หลุมนี่ นั่นแหละ มันตะกุยอ่ะ นี่ต้อง ดันเสยขึ้นไปเลยครับ เสยขึ้นแล้วก็ลูบลงมาครับ ฮะ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละมันแบบนั้นแหละ เห็นไหมครับถ้าเราเสยขึ้นปุ๊บมันเรียบเลย แต่ถ้าเราดันลงมาอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งจะเป็นหลุมครับ มันต้องเสยขึ้นอย่างเดียวอะพี่ อ้าว เปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนโชเฟอร์แล้วครับ เนี่ยครับ เทคนิคการดันดินแล้วก็ เราต้องดูดินด้วยนะครับ ถ้าดินมันไหลมานี่เราดันขึ้นอย่างนี้ครับที่เดียวเรียบเลย เราไม่ต้องแบบดันไปดันมาถ้าดันไปดันมามันก็จะอยู่เหมือนเดิมนะครับมันไม่ไปไหนหรอก ไม่เรียบสักทีหรอกครับ เห็นไหมครับ นั่นเรียบแล้ว หมอตาลนี่เก่งนะครับเนี่ย ขับได้ทุกอย่างครับ ยังไม่เคยขับแค่รถไฟครับ เรียบแล้วครับ เป็นไง เอาพี่ชูไปไหนอ่ะ โจไปไหน เอาลูกรัง ไปเทนาตา อ๋อ ทางไปนาตา ของใคร กี่เที่ยว ทางนี้จะเป็นดินดินเปียกๆนะครับทางนั้น ที่ทำกั้นเป็นคูไว้ครับ ถ้าวิ่งไปแบบ ธรรมดาธรรมดานี่คือว่าเราไม่ต้องเหยียบไม่ต้องแบบกระชากเงี้ย ทางไม่พังหรอกครับ เพราะทางนี้มันแข็งนะครับเนี่ย เขาวิ่งขึ้นแต่ทางนี้ประจำครับ ผมก็ยังแปลกเอ๊ะทำไมมันพังเร็วจังเลยรถวิ่งเยอะ รถวิ่งเยอะถ้าเข้าใจการขับมันก็ไม่ไม่พังหรอกครับ เรียบแล้ว ฝีมือตะโออยู่ข้างล่างครับตรงนี้ฝีมือพี่ตาล ฝีมือตะโอดันมาจากนู่นครับเอามากลบตรงนี้ เนี่ย เนี่ย ดันทิ้งไปเลย ขาแรงครับตีนผี เนี่ยมันเป็นบักแล้วมันเป็นบักแล้วนะ รถไถนี่ขับมาพังคาตีนหลายคันแล้วครับหมอตาลเนี่ย หมับ โอ้หัวหน้าโจรไปไหนแล้วเนาะ ขุดดินทางไหนเนี่ย เอาเจ้าเจ้าเจ้าอะไรเขาเรียกเจ้าอะไรโอ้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 หลุดเด้อหลุดเด้อหัวหลุดเด้อ ลงมาเลยลงมาเลย ลงมา โอ้โอ้โอ้ <laughs> ร้อยสามฮิตาชิ มาดูพี่ตาลทำทางต่อครับ <coughs> ว่าให้โตไปเคลียร์ครับ นี่เป็นไงรถไม่ต้องหยุดเลยครับ สับเกียร์ถอยเลย ไปดันไกลแล้วครับ ป๊าด แต่ก่อนแต่ก่อนเนี่ยอันนี้เสียงดังนะครับยันมาเนี่ยเสียงแบบแป๊ดๆเลยครับ แต่ว่าทุกวันนี้ไม่รู้มันเป็นอะไรครับเสียงเบา ตอนผมขับตอนนั้นเสียงยังดังเลย ที่ผมมาปีแรกๆนะครับ เสียงเหมือนฟอร์ดอะ แบบขับมันมากครับรถ ถ้าเสียงดังเนี่ยแบบรถไถเสียงดังขับเหมือนว่ามันแรงเยอะอะครับ แต่อันที่จริงมันก็ไม่ได้แรงเยอะหรอกแต่เสียงมันดังไงมันเลยในความรู้สึกของเราอะ แบบตอนเราเหยียบไงมันแป๊ด นะครับถ้าเสียงดังเราก็จะเหยียบแบบนี้แหละครับ เสียงค่อยๆนี่ขับเหมือนรถไม่มีแรงครับ ลูบไปลูบมาลูบไปลูบมาก็ จะเสมอแข็งเรียบร้อย นี่เราก็รอกินข้าวนะครับ อ๋อ นี่ถ้าไปทำชั่วโมงนี่ จ้างพี่ตาลไปทำชั่วโมงครับ ขับรถได้ใจมากครับ เจ้าของนาชอบครับ แบบนี้ คนจ้างชอบ ไปเสร็จแล้วครับ โอ้เจ้าคันนี้มาลงครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นอนัทเฮลเราหกล้อซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ